สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะดวงชะตาของคนที่เกิดปีชวด และเกิดวันอาทิตย์ ว่าชีวิตของคุณจะมีเส้นทางเป็นอย่างไร จุดเด่น จุดอ่อนอยู่ตรงไหน แล้วควรเสริมดวงอย่างไรบ้าง มาฟังไปพร้อมๆกันค่ะ ถ้าเปรียบชีวิตคนเป็นบทละคร คนปีชวดวันอาทิตย์ ก็คือคนที่เกิดมาเพื่อเป็นตัวเอก ที่ถูกจับตามองเสมอ ทั้งดี ทั้งร้าย ชีวิตมักไม่ธรรมดา เพราะภายในตัวตนแฝงไปด้วยพลังสองขั้วที่ตีกันอยู่ตลอดเวลา พลังความมุ่งมั่นจากวันอาทิตย์ และความฉลาดพลิกแพลงจากปีชวด รากฐานดวงชะตา ปีชวด หรือหนู สัญลักษณ์แห่งความปราดเปรียว รู้จักเอาตัวรอด ฉลาดเป็นกรด คิดไว ทำไว และมีเสน่ห์ต่อคนรอบตัว วันอาทิตย์ เป็นวันแห่งพระอาทิตย์ พลังอำนาจ ความกล้า การเป็นผู้นำ และความทะเยอทะยาน เมื่อผสานเข้าด้วยกัน ได้คนที่เก่งแบบไม่ธรรมดา ขยัน เอาตัวรอดเก่ง แต่ขณะเดียวกันก็มีอีโก้สูง รักศักดิ์ศรี ต้องการเป็นที่ยอมรับ บุคลิกและนิสัย ภายนอกมักดูมั่นใจ กล้าพูด กล้าแสดงออก บางครั้งอาจดูดื้อหรือหัวแข็ง แต่ก็เป็นคนที่ดึงดูดสายตาคนอื่นได้ ภายในจริงๆแล้วเป็นคนที่แอบกังวล กลัวเสียหน้า ไม่อยากถูกมองว่าแพ้ ข้อเด่น ไหวพริบดีมาก คิดเป็นระบบ มีความทะเยอทะยานสูง ข้อเสีย ใจร้อน อารมณ์แรง บางทีก็ใจร้อนจนทำให้พลาด เส้นทางชีวิต ช่วงวัยเด็กถึงหนุ่มสาว มักโตมาพร้อมความคาดหวัง ต้องพิสูจน์ตัวเอง และชอบทำอะไรให้ต่างออกไปจากคนอื่น วัยทำงานมีโอกาสเด่นด้านการเป็นผู้นำ ธุรกิจ การบริหาร หรืออาชีพที่ต้องแข่งขัน แต่ก็อาจเจอศึกหนัก เพราะคนมักอิจฉา หรือมีศัตรูคอยขัดขา เรื่องความรัก เสน่ห์แรง แต่ความสัมพันธ์ไม่ค่อยราบรื่น เพราะใจร้อนและยึดมั่นในความคิดตัวเองสูง ต้องเจอคนที่เข้าใจจริงๆ ถึงจะไปกันได้ โชคลาภ การเงิน มีโชคจากความสามารถมากกว่าลาภลอย ถ้าจะรวยมักเกิดจากความคิด การลงทุน ไม่ใช่การเสี่ยงโชค ระวังเรื่องใช้เงินเกินตัว เพราะอยากรักษาภาพลักษณ์ให้ดูดี จุดแข็งและจุดอ่อน จุดแข็ง ฉลาด เอาตัวรอดได้ในทุกสถานการณ์ มีความเป็นผู้นำ และมีเสน่ห์กับคนรอบข้าง จุดอ่อน หัวร้อน ขี้หงุดหงิด รักศักดิ์ศรีเกินไป บางครั้งก็เชื่อมั่นในตัวเองจนไม่ฟังใคร คำแนะนำเสริมดวง ควรฝึกสมาธิหรือทำกิจกรรมที่ทำให้ใจเย็นลง เพราะความใจร้อนเป็นศัตรูตัวฉกาจของดวง ควรเลือกมิตรให้ดี เพราะคนปีชวดวันอาทิตย์ มักเจอคนเข้าหาเยอะ ทั้งจริงใจและไม่จริงใจ ควรใช้ความฉลาดและความสามารถให้เต็มที่ โดยไม่ปล่อยให้อีโก้มาทำลายโอกาส สัญลักษณ์นำโชค สีเสริมดวง สีทอง สีส้ม สีแดง เครื่องรางนำพลัง พระที่เกี่ยวกับแสงสว่าง เช่น พระพุทธรูปปางถวายเนตร หรือพระรัศมี ทิศมงคล ทิศตะวันออก ชีวิตของคนปีชวดวันอาทิตย์ คือบททดสอบของการควบคุมพลังอันแรงกล้าในตัวเอง ถ้าสามารถใช้ความฉลาดจากปีชวด ผสมกับพลังความกล้าจากวันอาทิตย์ได้อย่างลงตัว คนกลุ่มนี้มีโอกาสก้าวขึ้นเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จ และมีชื่อเสียงได้อย่างแท้จริง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกชีวิตของคนที่เกิดปีชวด และดันมาเกิดตรงกับวันจันทร์ วันแห่งพระจันทร์ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ ความอ่อนไหว และความละเอียดอ่อน เมื่อพลังของปีชวดที่ฉลาดรอบตัว ผสมเข้ากับพลังของวันจันทร์ที่ลุ่มลึก เราจะได้คนที่ซับซ้อนมากที่สุดคนหนึ่งในจักรราศีเลยก็ว่าได้ค่ะ พื้นฐานดวงชะตาปีชวด เป็นสัญลักษณ์ของความฉลาด ว่องไว รู้จักปรับตัวได้ทุกสถานการณ์ และมีเสน่ห์ดึงดูดคนรอบตัว วันจันทร์ เป็นพลังแห่งพระจันทร์ อ่อนโยน ละเอียดอ่อน ใส่ใจความรู้สึก และมีจิตใจอ่อนไหว เมื่อรวมกันกลายเป็นนักคิดนักวางแผนที่ทั้งรอบคอบและฉลาด แต่บางครั้งก็ลังเลใจ เพราะคิดเยอะเกินไป ด้านบุคลิกและนิสัย ภายนอกดูอ่อนโยน เป็นมิตร ยิ้มง่าย ทำให้คนอยากเข้าหา ภายในจิตใจอ่อนไหว บางครั้งเก็บความทุกข์ไว้ลึกๆ คนอื่นไม่รู้ ข้อดีคือฉลาด คิดละเอียด วางแผนเก่ง เห็นโอกาสที่คนอื่นมองข้าม ข้อเสีย ขี้กังวล โลเล ตัดสินใจช้า และบางครั้งก็ปล่อยให้อารมณ์ครอบงำ เส้นทางชีวิต วัยเด็ก หนุ่มสาว โตมาแบบไม่ค่อยมั่นใจ ต้องการกำลังใจและแรงสนับสนุนจากครอบครัวมากกว่าคนอื่น วัยทำงาน มักเด่นในงานที่ต้องใช้การวางแผน การเจรจา งานด้านบริการ งานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรือการทำงานเบื้องหลัง เรื่องความรัก โรแมนติกมาก รักจริง ดูแลคนรักเต็มที่ แต่ก็ขี้น้อยใจสุดๆ ถ้าไม่ได้รับความสนใจอาจกลายเป็นปัญหา การเงินและโชคลาภ มีโชคจากน้ำพักน้ำแรงมากกว่าลาภลอย การเงินขึ้นขึ้นลงลง เพราะบางทีใจอ่อน ใช้เงินไปกับการช่วยเหลือคนอื่น ถ้าทำธุรกิจมักเก่งด้านการสร้างสัมพันธ์กับลูกค้า แต่ต้องระวังเรื่องการไว้ใจผิดคน
จุดแข็งและจุดอ่อน จุดแข็งคือฉลาด วางแผนเป็นเลิศ มีเสน่ห์กับผู้คน จุดอ่อน ขี้กังวล ตัดสินใจช้า บางทีทำให้พลาดโอกาสทอง คำแนะนำเสริมดวง ควรฝึกความมั่นใจ อย่ากลัวการตัดสินใจผิดพลาด เพราะความลังเลคือศัตรูที่แท้จริง ควรเลือกคนรอบข้างให้ดี เพราะเป็นคนใจอ่อน มักโดนเอาเปรียบ เสริมดวงด้วยการทำบุญเกี่ยวกับน้ำ เช่น ถวายน้ำดื่ม บริจาคน้ำสะอาด หรือทำบุญกับโรงพยาบาล สัญลักษณ์นำโชค สีมงคลคือสีขาว สีฟ้าอ่อน สีเขียว เครื่องรางคือพระพุทธรูปปางห้ามสมุทร หรือเครื่องรางที่เกี่ยวกับน้ำ ทิศโชคลาภคือทิศเหนือ และนี่ก็คือเรื่องราวของคนปีชวดที่เกิดวันจันทร์ค่ะ คนกลุ่มนี้เปรียบเหมือนหนูที่อยู่ใต้แสงจันทร์ ฉลาด อ่อนโยน แต่ก็ซ่อนความกังวลไว้ในใจ ถ้าเรียนรู้ที่จะเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น ใช้ความฉลาดและเสน่ห์ที่มีให้เต็มที่ ก็จะก้าวไกล และมีชีวิตที่สมบูรณ์ได้อย่างแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีชวด และเกิดวันอังคารกันค่ะ หนูผู้ปราดเปรียว แข็งแกร่งดุจนักสู้ เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เด็ดเดี่ยว และไม่ยอมแพ้ง่ายๆ จะมีเส้นทางชีวิตอย่างไร ทั้งเรื่องการงาน การเงิน ความรัก และสิ่งที่ควรระวัง มาฟังคำทำนายตามหลักโหราศาสตร์ และตำราพรหมชาติกันเลยค่ะ ลักษณะพื้นฐานและบุคลิกภาพ คนปีชวดที่เกิดวันอังคารเป็นนักสู้ตัวจริง หนูคือฉลาด พลิกแพลง เอาตัวรอดเก่ง วันอังคารคือดาวพระกาฬ ดาวแห่งพลัง การต่อสู้ ความกล้า และความมุ่งมั่น เมื่อรวมกัน ได้คนที่ฉลาด ปราดเปรียว แต่แฝงพลังเข้มแข็ง ดุดัน ไม่ยอมแพ้ บุคลิกภายนอก ดูกระฉับกระเฉง เด็ดเดี่ยว มักพูดตรง ไม่อ้อมค้อม ภายในมีอารมณ์ร้อนบ้าง แต่จริงใจจริงจัง และพร้อมทุ่มเทเต็มที่ ด้านการงาน เหมาะกับงานที่ต้องแข่งขัน งานที่มีความท้าทาย สายงานที่รุ่ง ธุรกิจส่วนตัว การขาย งานราชการที่ต้องบังคับบัญชา งานทหาร ตำรวจ หรือสายกีฬา คนกลุ่มนี้ถ้ามีเป้าหมายจะทำเต็มที่จนสำเร็จ แต่ถ้าไร้เป้าหมายอาจเสียพลังไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง ด้านการเงิน หาเงินเก่ง เพราะขยันและใจสู้ รายรับมักมาจากการลงแรง ลงมือเอง มากกว่าลาภลอย จุดอ่อนคือ ใจใหญ่ใช้เงินง่าย บางครั้งลงทุนเร็วเกินไป ไม่วิเคราะห์ให้ดี ถ้าควบคุมการใช้จ่ายและวางแผนระยะยาวจะมั่นคงมาก ด้านความรัก เสน่ห์แรงดึงดูดคนที่ชอบความมั่นใจ เวลารักใครก็ทุ่มเต็มร้อย จริงใจไม่เล่นๆ แต่ความใจร้อนอารมณ์แรงทำให้มีปัญหากับคู่รักได้ง่าย ต้องฝึกฟังมากขึ้น ลดอีโก้ จะทำให้ความรักยืนยาว จุดเด่น ฉลาดแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี มีพลังใจและพลังงานสูงมาก ทำให้เป็นคนไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ มีภาวะผู้นำ ชอบลงมือทำจริง ไม่กลัวเหนื่อย สิ่งที่ควรระวัง ใจร้อน หุนหันพลันแล่น ตัดสินใจเร็วเกินไป ใช้คำพูดแรงจนทำร้ายความสัมพันธ์ สุขภาพที่ควรดูแล คือความเครียด ความดัน เลือดลม วิธีเสริมดวง ฝึกสมาธิ ฝึกการควบคุมอารมณ์ จะทำให้พลังในตัวสมดุล ทำบุญเกี่ยวกับการต่อชีวิต เช่น บริจาคโลหิต ช่วยเหลือผู้ป่วย สีเสริมดวง คือสีแดงเข้ม สีม่วง สีดำ เครื่องรางที่เหมาะ คือพระพุทธรูปปางมารวิชัย หรือวัตถุมงคลที่เกี่ยวกับพลังป้องกันภัย ทั้งหมดนี้คือดวงชะตาของคนปีชวดที่เกิดวันอังคารค่ะ คนกลุ่มนี้เปรียบเสมือนหนูนักรบที่ทั้งฉลาดและแข็งแกร่งในเวลาเดียวกัน ถ้าใช้พลังใจอันแรงกล้าไปในทางที่ถูก พร้อมควบคุมอารมณ์และความใจร้อนให้ได้ ความสำเร็จทั้งเรื่องงาน การเงิน และความรัก ก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รู้หรือไม่ว่าคนปีชวดที่เกิดวันพุธกลางวัน เป็นนักคิดปราดเปรื่อง มีไหวพริบ รอบคอบ และสื่อสารเก่ง วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวทั้งหมดกันค่ะ ลักษณะพื้นฐานและบุคลิกภาพ คนปีชวดวันพุธกลางวัน เป็นคนฉลาด รอบคอบ และคล่องตัว บุคลิกภายนอกสดใส กระฉับกระเฉง พูดจาไพเราะ เข้ากับคนง่าย ภายในมีความคิดลึกซึ้ง ช่างวิเคราะห์ และมีไหวพริบดี มักเป็นคนช่างสังเกต ชอบเก็บข้อมูลรอบตัว และชอบวางแผนล่วงหน้า การงาน เหมาะกับงานที่ต้องใช้การสื่อสาร เจรจา หรือไหวพริบ งานที่เด่นคือ งานบริการ งานขาย งานการตลาด งานที่ต้องคิดสร้างสรรค์ ข้อดีคือทำงานเป็นทีมได้ดี สามารถเป็นตัวกลางประสานงานระหว่างฝ่ายต่างๆ จุดอ่อน บางครั้งช่างคิดมากเกินไป ทำให้ตัดสินใจล่าช้า
การเงิน หาเงินเก่ง มีไหวพริบในการบริหารเงิน แต่บางครั้งก็ใช้เงินไปกับความสบาย หรือคนรอบข้างมากเกินไป หากรู้จักวางแผนและเก็บออมอย่างต่อเนื่อง จะมีความมั่นคงทางการเงิน ความรัก อ่อนโยนและเข้าใจคนรักได้ดี มีเสน่ห์ในเรื่องคำพูดและการกระทำ ทำให้คนรอบข้างรู้สึกอบอุ่น จุดอ่อน ขี้น้อยใจง่าย ต้องการความเอาใจใส่จากคู่รัก ถ้าเจอคู่ที่เข้าใจจะรักยาวนานและมั่นคง จุดเด่น มีไหวพริบดี ปรับตัวเก่ง สื่อสารดี เข้าใจคนรอบข้าง ฉลาด รอบคอบ และมีความคิดสร้างสรรค์ สิ่งที่ควรระวัง ขี้กังวล คิดเยอะ ทำให้เครียดง่าย บางครั้งลังเล ตัดสินใจช้า ระวังเรื่องสุขภาพจากความเครียด เช่น ปวดหัว หรือระบบย่อยอาหาร วิธีเสริมดวง ฝึกสมาธิ หรือทำกิจกรรมที่ช่วยให้จิตใจสงบ ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา เช่น บริจาคหนังสือ หรือช่วยสอนเด็ก สีเสริมดวง เขียว ฟ้าอ่อน น้ำเงิน เครื่องรางที่เหมาะ พระปางสมาธิ หรือเครื่องรางที่ช่วยเสริมปัญญา ทั้งหมดนี้คือดวงชะตาของคนปีชวดที่เกิดวันพุธกลางวันค่ะ คนกลุ่มนี้เปรียบเหมือนหนูนักคิดที่ฉลาด รอบคอบและปรับตัวเก่ง ถ้าเรียนรู้ที่จะจัดการความกังวล และใช้ไหวพริบให้เต็มที่ ความสำเร็จในเรื่องงาน การเงินและความรักก็อยู่ไม่ไกลเอื้อมค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีชวด และเกิดวันพุธกลางคืนกันค่ะ หนูผู้ฉลาดลึกซึ้ง ปราดเปรื่อนราวกับสายน้ำในยามค่ำคืน เงียบสงบ แต่แฝงด้วยไหวพริบและความสามารถรอบด้าน จะมีเส้นทางชีวิตอย่างไร ทั้งเรื่องการงาน การเงิน ความรัก และสิ่งที่ควรระวัง มาติดตามคำทำนายตามหลักโหราศาสตร์ และตำราพรหมชาติกันเลยค่ะ ลักษณะพื้นฐานและบุคลิกภาพ คนปีชวดวันพุธกลางคืนเป็นคนฉลาด รอบคอบและลึกซึ้ง บุคลิกภายนอก เงียบสงบ สุภาพ แต่มีเสน่ห์น่าค้นหา ภายในมีไหวพริบดี ช่างวิเคราะห์ และมองการไกล มักเป็นนักคิด นักวางแผน ที่ชอบสังเกตรายละเอียดรอบตัว
ด้านการงาน เหมาะกับงานที่ต้องใช้การคิดวิเคราะห์ การวางแผน หรือความคิดสร้างสรรค์ งานเด่น งานวิจัย งานเขียน งานสื่อสาร งานที่ต้องวิเคราะห์ข้อมูล สามารถทำงานเดี่ยวได้ดี หรือเป็นผู้ช่วยแก้ปัญหาให้กับทีม จุดอ่อน บางครั้งเก็บตัวมากเกินไป ทำให้คนอื่นมองว่าห่างเหิน ด้านการเงิน มีไหวพริบในการจัดการเงิน ชอบวางแผนเก็บออมและลงทุนแบบรอบคอบ ระวังความโลเลเรื่องการตัดสินใจลงทุน หากใจร้อนอาจพลาดโอกาส ด้านความรัก อ่อนโยน เข้าใจคู่รักดี มักเป็นคู่รักที่ซื่อสัตย์และคาดหวังความมั่นคง จุดอ่อน เงียบเกินไป อาจทำให้คู่รักรู้สึกห่างเหิน หากพบคู่ที่เข้ากับตัวตน จะรักลึกซึ้งและมั่นคง จุดเด่น ฉลาด รอบคอบ และปรับตัวเก่ง มีไหวพริบดี สังเกตคนรอบตัวและสถานการณ์ได้แม่นยำ สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี สิ่งที่ควรระวัง ชอบเก็บตัว เก็บความรู้สึกมากเกินไป อาจเครียดง่ายจากความคาดหวังตัวเอง ระวังสุขภาพจิตและระบบย่อยอาหาร วิธีเสริมดวง ฝึกสมาธิหรือทำกิจกรรมที่ช่วยให้จิตใจสงบ ทำบุญเกี่ยวกับความรู้ เช่น บริจาคหนังสือ หรือช่วยสอนเด็ก สีเสริมดวง น้ำเงินเข้ม ดำ เทา เครื่องรางที่เหมาะ พระปางสมาธิ หรือเครื่องรางที่เสริมปัญญาและไหวพริบ ทั้งหมดนี้คือดวงชะตาของคนปีชวด ที่เกิดวันพุธกลางคืนค่ะ คนกลุ่มนี้เปรียบเหมือนหนูนักคิดเงียบ ที่ฉลาด รอบคอบ และปรับตัวเก่ง ถ้าเรียนรู้ที่จัดการความกังวลและใช้ไหวพริบให้เต็มที่ ความสำเร็จในเรื่องงาน การเงิน และความรักก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีชวด และเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ หนูผู้ชาญฉลาดปราดเปรื่องและว่องไว ผสมพลังแห่งวันพฤหัสบดี ที่เต็มไปด้วยความเมตตา ปัญญา และความเป็นครู เส้นทางชีวิตจะเป็นเช่นไร ทั้งเรื่องการงาน การเงิน ความรัก และสิ่งที่ควรระวัง มาฟังคำทำนายตามหลักโหราศาสตร์และตำราพรหมชาติกันเลยค่ะ ลักษณะพื้นฐานและบุคลิกภาพ ปีชวด ฉลาดมีไหวพริบ ปรับตัวเก่ง วันพฤหัสบดี เมตตา รักความรู้ มีความยุติธรรม เมื่อนำมาผสม กลายเป็นคนที่ฉลาดเฉียบแหลม แต่ไม่ฉลาดเพื่อตัวเองคนเดียว ยังพร้อมแบ่งปันความรู้ และช่วยเหลือผู้อื่น บุคลิกคือดูอบอุ่น มีเหตุผลน่าเชื่อถือ ด้านการงาน โดดเด่นในงานด้านการศึกษา ความรู้ การสอน การให้คำปรึกษา และงานที่ต้องใช้ปัญญา มีภาวะผู้นำสูง มักได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนร่วมงาน เหมาะกับการเป็นครู อาจารย์ นักกฎหมาย แพทย์ นักบวช นักวิชาการ หรือผู้บริหาร หนูที่คล่องแคล่ว ทำให้คุณสามารถก้าวหน้าได้เร็วกว่าคนอื่น เพราะไม่หยุดนิ่ง ด้านการเงิน บริหารเงินได้อย่างมีระบบ ไม่ฟุ่มเฟือยเกินไป แต่ก็ไม่ถึงกับตระหนี่ การเงินมักจะมาจากงานที่ใช้ความรู้และสติปัญญา หากลงทุนระยะยาวจะได้ผลดีมากกว่าหวังรวยเร็ว ด้านความรัก เป็นคนอบอุ่นจริงใจและใส่ใจคู่รัก มักเลือกคู่ที่มีคุณธรรมหรือมีความคิดเป็นผู้ใหญ่ ความรักจะมั่นคงและจริงจัง ไม่ใช่แค่ความหลงไหลชั่วคราว แต่บางครั้งอาจจะคาดหวังสูงกับคนรักจนกลายเป็นความกดดัน จุดเด่น ปัญญาเฉียบแหลมและพร้อมแบ่งปัน มีเมตตา มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น ได้รับความนับถือจากคนรอบข้าง ใช้ความฉลาดแบบหนูร่วมกับความสุขุมของวันพฤหัสบดี ทำให้เป็นที่ปรึกษาที่ดี สิ่งที่ควรระวังอาจจริงจังเกินไปจนดูเข้มงวด ความคาดหวังสูงอาจทำให้ผิดหวังในคนอื่น ระวังการทำงานหนักเกินไปจนไม่มีเวลาให้ครอบครัว วิธีเสริมดวง ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา เช่นบริจาคหนังสือ ทุนการศึกษา หรือช่วยเหลือเด็กยากจน สวดมนต์นั่งสมาธิเพื่อเพิ่มปัญญาและความสงบในใจ สีเสริมดวง เหลือง ส้ม และทอง เครื่องรางที่เหมาะ พระปางสมาธิหรือพระปางนาคปรก เพื่อเสริมปัญญาและความมั่นคง ทั้งหมดนี้คือดวงชะตาของคนปีชวดที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ คนกลุ่มนี้เปรียบเหมือนหนูนักปราชญ์ที่ทั้งฉลาดปราดเปรื่องและเปี่ยมด้วยคุณธรรม หากใช้สติปัญญาและความเมตตา ควบคู่ไปกับความคล่องแคล่วแบบหนู ความสำเร็จในชีวิตก็จะมั่นคงและยั่งยืน ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีชวด และเกิดวันศุกร์กันค่ะ หนูผู้ฉลาดและปราดเปรื่อง อ่อนโยนและมีเสน่ห์เฉพาะตัว คล่องแคล่ว ราวสายลมในยามบ่าย จะมีเส้นทางชีวิตอย่างไร
ทั้งเรื่องการงาน การเงิน ความรัก และสิ่งที่ควรระวัง มาฟังคำทำนายตามหลักโหราศาสตร์ และตำราพรหมชาติกันเลยค่ะ ลักษณะพื้นฐานและบุคลิกภาพ คนปีชวดวันศุกร์มัก อ่อนโยน มีเสน่ห์ และเข้ากับคนง่าย บุคลิกภายนอก สดใส มีรอยยิ้ม ชวนให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจ ภายใน ฉลาด ไหวพริบดี และมีความคิดสร้างสรรค์ มักเป็นคนช่างสังเกต ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ด้านการงาน เหมาะกับงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ การสื่อสาร และความประณีต งานเด่น งานบริการ งานศิลปะ งานสื่อสาร งานขาย งานตลาด เป็นคนที่ทำงานเป็นทีมได้ดี และมักเป็นผู้ประสานงานที่น่าเชื่อถือ จุดอ่อน บางครั้งใจดีเกินไป ทำให้โดนเอาเปรียบ ด้านการเงิน มีความสามารถจัดการเงินได้ดี มักใช้เงินกับความสบายและคนรอบข้าง หากวางแผนเก็บออมอย่างต่อเนื่อง จะมีความมั่นคงทางการเงิน ด้านความรัก อ่อนโยน เข้าใจคู่รัก และชอบดูแล มีเสน่ห์จากคำพูดและการกระทำ ทำให้คนรอบข้างหลงรักง่าย จุดอ่อน ขี้ใจน้อย ต้องการความเอาใจใส่จากคู่รัก หากพบคู่ที่เข้าใจ จะรักยาวนานและมั่นคง จุดเด่น มีเสน่ห์และมนุษยสัมพันธ์ดี ไหวพริบและความคิดสร้างสรรค์สูง ช่วยเหลือคนรอบข้างและปรับตัวเก่ง สิ่งที่ควรระวัง ขี้น้อยใจหรือไวต่อคำวิจารณ์ ใช้เงินเกินจำเป็นกับความสบาย ระวังความเครียดทางอารมณ์ วิธีเสริมดวง ทำบุญเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้อื่น เช่น บริจาคสิ่งของ หรือช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส สีเสริมดวง ชมพู ฟ้าอ่อน ขาว เครื่องรางที่เหมาะ พระปางสมาธิ หรือเครื่องรางที่เสริมเสน่ห์และเมตตามหานิยมค่ะ ทั้งหมดนี้คือดวงชะตาของคนปีชวดที่เกิดวันศุกร์ค่ะ คนกลุ่มนี้เปรียบเหมือนหนูนักเสน่ห์ที่ฉลาดปราดเปรื่องและอ่อนโยน ถ้าเรียนรู้ที่จะจัดการอารมณ์และใช้เสน่ห์ให้เหมาะสม ความสำเร็จในเรื่องงาน การเงินและความรักก็อยู่ไม่ไกลเอื้อมค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีชวด และเกิดวันเสาร์กันค่ะ หนูผู้ชาญฉลาด คล่องแคล่ว และปราดเปรื่อง ผสมพลังเข้มแข็งของวันเสาร์ที่เด็ดเดี่ยว มีวินัย และอดทน จะมีเส้นทางชีวิตอย่างไร ทั้งเรื่องการงาน การเงิน ความรัก และสิ่งที่ควรระวัง มาฟังคำทำนายตามหลักโหราศาสตร์ และตำราพรหมชาติกันเลยค่ะ ลักษณะพื้นฐานและบุคลิกภาพ ปีชวด ฉลาด ว่องไว เอาตัวรอดเก่ง วันเสาร์ เข้มแข็ง จริงจัง เด็ดขาด มีความรับผิดชอบ เมื่อผสมกัน คนปีชวดวันเสาร์จึงเป็นคนที่ฉลาด รอบคอบ มีวินัย และไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ มักดูภายนอกเข้มแข็ง เงียบขรึม แต่ภายในคิดเร็วและละเอียดมาก ด้านการงาน ขยัน อดทน มีความรับผิดชอบสูง ทำงานเก่งทั้งงานเดี่ยว และงานที่ต้องใช้กลยุทธ์ เหมาะกับงานที่ต้องใช้ความเข้มแข็งและการวิเคราะห์ เช่น กฎหมาย วิศวกรรม การบริหารโครงการใหญ่ๆ มีแนวโน้มจะประสบความสำเร็จจากความพยายามระยะยาว ด้านการเงิน วางแผนการเงินได้ดี รู้จักเก็บ รู้จักใช้ แต่เพราะความจริงจัง อาจเก็บเงินเพื่อความมั่นคงมากกว่าใช้เพื่อความสุข มีโอกาสสร้างฐานะมั่นคงในวัยกลางคน ด้านความรัก จริงจัง มั่นคง และรักเดียวใจเดียว ไม่ใช่คนหวานมาก แต่จะดูแลคู่รักอย่างซื่อสัตย์และจริงใจ อาจถูกมองว่าดุหรือเคร่งเครียดกันไปในความสัมพันธ์ หากได้คู่ที่อ่อนโยน จะช่วย balance ชีวิตรักให้ลงตัว จุดเด่น ฉลาดรอบคอบและไม่ประมาท มีวินัย อดทน และเด็ดเดี่ยว มักก้าวสู่ความสำเร็จด้วยน้ำพักน้ำแรง สิ่งที่ควรระวัง ความเครียดสูง เพราะจริงจังกับชีวิตมากเกินไป อาจดื้อหรือหัวแข็ง ไม่ยอมฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ระวังโรคเกี่ยวกับกระดูกและหลัง เพราะวันเสาร์สัมพันธ์กับความหนักแน่น วิธีเสริมดวง ทำบุญเกี่ยวกับการสร้างสิ่งถาวร เช่น สร้างวัด สร้างสะพาน บริจาคสิ่งก่อสร้าง เสริมดวงด้วยการนั่งสมาธิ ปล่อยวาง เพื่อลดความเครียด สีเสริมดวง ม่วง น้ำเงินเข้ม และดำ แต่ควรใช้ร่วมกับสีอ่อนๆ เพื่อผ่อนพลังหนักของวันเสาร์ เครื่องรางที่เหมาะ พระปางนาคปรก หรือเครื่องรางที่เสริมความมั่นคง ทั้งหมดนี้คือดวงชะตาของคนปีชวดที่เกิดวันเสาร์ค่ะ คนกลุ่มนี้เปรียบเสมือนกับหนูนักกลยุทธ์ผู้เด็ดเดี่ยว ฉลาด ปราดเปรื่อง แต่ยังมีความเข้มแข็งและมั่นคงในตนเอง หากรู้จักปรับสมดุลชีวิตและปล่อยวางบ้าง ความสำเร็จทั้งการงาน การเงิน และความรักก็จะยั่งยืน ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ